แบบฝึกอ่านเป็นคำ ชุดที่ แปด สะอาด อานม้า สะอาด อานม้า ปากกา ตากยา ปากกา ตากยา ตามหา กากชา ตามหา กากชา ยาจืด กระจาด ยาจืด กระจาด กระจับ ตัดจุก กระจับ ตัดจุก จีบผ้า กินยา จีบผ้า กินยา หากิน ดินดี หากิน ดินดี ดึกดึก ดักกับ ดึกดึก ดักกับ กระดูก กระดาน กระดูก กระดาน มะดัน ผ้าดิบ มะดัน ผ้าดิบ ดูดาว ดีบุก ดูดาว ดีบุก กระบุง บางที กระบุง บางที ถือจาน จับปู ถือจาน จับปู กระปุก ปิดตู้ กระปุก ปิดตู้ ติดตาม มะตูม ติดตาม มะตูม ตากผ้า กีบม้า ตากผ้า กีบม้า ปิดฝา มะดัน ปิดฝา มะดัน ติดกับป่า ติดกับป่า เก่งมากครับ